สวัสดีครับนะครับมื้อนี้มาพอกับบ่าวแอลครับมื้อนี้บ่าวแอลสิพามาตึงแหครับพี่น้องนะครับ อยู่หน้าเจ้าของเนี่ยนะครับ พี่น้องอ่า พอดีนะครับ หาแนวกินแรงพี่น้องกินกับตับหุงมื้อแรง คือคักนะครับเอาไปปิ้งกันฮ้อนนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวบ่าวแอลสิพาไปเบิ้งน้องครับที่เขาสิตึงแหอ่าพี่น้องนะครับ ตามบ่าวแอลครับผมไป ครับอยู่หน้าครับผมหน้าผมนี่แหละครับผม อ่า ครับ น้องเขาก็สิอยู่ นี่นะครับน้อง น้องน้อยๆครับอืมครับผม น้องน้อยๆครับอืม ครับ นี่ครับน้องที่เขาติดตื้อครับ น้องน้องไม่ใหญ่เป็นไง เขาไปลงว่างทางฟังทางพี่ครับ น้ำยังไหลครับปีนี้ ครับ <coughs> เป็น บ่อปลาเลี้ยงได้พี่น้อง ครับหมูครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดแล้วครับ มีแต่ผมผู้เดียวนี่แหละหาตึกแห ว่าได้ไปกินแรงครับ ครับผม กับแหครับกับแหคู่ใจครับ แหก็ขาดขาดหรอกพี่น้องเอ้ย <coughs> นะครับเดี๋ยว ตอนปากแรกครับพี่น้อง ว่าเป็นยังไงครับ ฮ้อนๆครับบรรยากาศ ชุบ นี่ รายการครับ เออตะวันตม ตกห่วงเลยครับ ติดตะนายครับตม <coughs> อ่าพี่น้องเอ้ย น้ำยังไหลครับ บาทแรกขอยานหาวด้วยครับพี่น้อง ตกลง โอ้ มองหมันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววัน บาทที่สองครับพี่น้อง ขอบคุณกันแล้วกันครับ พอดีมันเป็นปลาเลี้ยงครับหาออกก็ได้หรอกพี่น้อง มันมีปลามันก็สิติดครับ บ่มีปลาก็บ่ได้กินแล้วครับ น้ำมันบ่ลึกปานใดครับ รู้ว่าสิยั่งบ่ ปลากันเลย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ สามสามครับผม เก็บสามครับเก็บสาม เอาบ่ให้มันตายเนาะครับเนาะ เสื้อหนามไปครับ เป็น ปลาตะเพียนครับพี่น้อง ตัวกำลังงามครับ ปลาตะเพียน ตัวกำลังสวยๆ เลี้ยงไว้ปีหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย ปลาผมอ่ะ ไม่ค่อยได้เกี่ยอาหารครับบ่หัว สิย่างไรบันไดปลากันเลย บ่ค่อยได้มาหน้าไหมครับพอดี หน้ามันอยู่ นอกบ้านครับอยู่ไกลอยู่ครับไกลจากบ้านอยู่ เพราะอยู่ไกลจากบ้านน่ะมัน บ่มีคน บ่ค่อยมีคนออกมาเบิ่งครับบ่ค่อยมีคนดูแลเขาเจ้า มาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้ก็เจ้าก็สิ จับตึกกินเนี่ยครับ เบ้าหลายครับมื้อนี้เอาพ่อกินครับพี่น้อง เอาพ่อกินเอาพ่อกิน นะครับ ก็ได้ ไปปิ้งกินกับตำหุ่งครับเอ้ย มาเสียมาตำปลาตำกินอยู่ป่าไปแล้วครับ ช่วงนี้เขาเจ้ารณรงค์บ่ให้เผาปลาพี่น้อง นะครับถ้าเขาเผาเขา จุจุไฟขึ้นย่านมัน มันนั่นไหมครับย่านมัน ไหม้มันล่ามครับ ครับ เอาครับพี่น้องเอ้ย ฟังนี่ครับฟังนี่ น้อยหน่อยครับ ปลาที่ไปใส่เห็นนะครับ โอ้โห ติดตัวใหญ่อยู่พี่น้องเรือ มีปะพี่น้อง โอ้ มียัง โอ้นี่ดิตัวนึงพี่น้อง วานบติดได้อยู่ครับ หนึ่งตัว หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เลย ปิ้ง สักหีบหนึ่งครับ ครับผม ปานตัวเป็นไงครับ อืม ตัวหน่อย เลี้ยงดูเลยนะครับ ขุดมา ปีนี้สิปีที่สองครับ เอาปลามันปล่อยตั้งแต่ปีแรกไม่ค่อยได้กินเงี้ยครับ <laughs> เลยแบบมันก็เลยไม่ค่อยเห็น มีปลาพี่น้อง ไปลงคุณครับพี่น้องโอ้ เอ้ยตับคือก่อน ก็แหลงพื้นเขานึงครับ อ้าวครับพี่น้องวันนี้ ก้อนหินก้อนหิน ครับ ดึงด้วยครับ ว่า ได้ ปลานิ่นมาครับ โอ้ ปลาหิน ครับผม ผ่านเฝ้าครับ ครับผม ต่อครับต่อเฮา เบิดน้องมันมีปลาสี่ตัวดิมั้งพี่น้อง <laughs> ตายแล้ว เบิ้งกลางน้องจากบาทกันครับ หากินหมานคือ ไทยบ้านไทยเมืองเขาบ่ครับพี่น้องเอ้ย หากินมาที่ไทยบ้านไทยเมืองเขาเจ้าว่าบุนี่ครับนี่ เลี้ยงไว้นี่ปลาตะทิมกับว่าแม่นหน่อยๆเด้ครับ ใส่เบิดโอ้ยครับผม ปลาดุกพวกนั้นครับ เลี้ยงไว้ หลายเติบอยู่เด้ ปลาทับทิมก็เลี้ยงตัวน้อยๆเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันตะลูกมันนี่แหละ ครับผม เอานะครับพ่อละครับพี่น้องมื้อนี้ได้สี่หาตัวครับเดี๋ยวสิพาไปอัน ในบ้านครับบัดนี้นี่ต่อพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวเพี้ยนต้องกินในบ้านนะครับเพราะว่า อยู่ทงไห้ทงนามันอากาศมันแรงครับเปลือกหญ้าพวกฮื้อมันแห้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันสิไหม้ปลาบ้านเขาเจ้า ไหม้หน้าเจ้าสั่นไหม้หน้าเจ้าของนะครับ ไปครับไปเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้อง ไป โอ้ยอึ๊บหอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องต่อไปมาด้วยนี่ ครับผม ดังไฟครับกีป่าครับพี่น้องก่อไฟก่อไฟครับ ท่านอยู่ในบ้านเนาะก่ออะไรครับพี่น้อง จุดไฟครับ อันขีโป้เลยครับบ้านหูจักว่าครับขีโป้นะ เอาจุดไฟครับ เอิ้นขี้ปูได้บ้านข่อย ยางไหมครับอัน ยางอัน ขี้ตกไหมครับอันเขาเอิ้นว่ายางยาง ไม่จิกไม่ดูไม่หั่งจังซี่นะครับ นี่ครับผม อืม อึ๊บ อืม อืม แรกครับ เรียงไว้คือกล่อง กล่องฟ้อนนี่ครับนี่ แบบนี้อืม เอ้ย บึมบึมครับอืม อืมครับผม เดี๋ยวรอไฟติดครับ เอาไฟติดแล้วห้อง ตั้งตัวครับพี่น้อง อันนี้ห้องครับผม ต่อไปครับมาที่นี่ ก่อนที่จะ เฮ็ดอีหยังครับครับ ตับฮุงครับพี่น้อง ตับฮุงหน่อยครับ ตับฮุง หน่อยนึง
อะไรฝรั่งเนาะ คนไทย
ไฟกะตินะครับมาที่นี่
จากประวัติก็ไม่ได้ดูประวัติมาจากยาย
เรียบร้อยพี่น้อง ล่าง บักฮุงออก ครับล่างยางมันออกดีๆครับไปที่นี่ อืม อืม รอไฟติดครับไฟติดปิ้งปลาไว้เลย นะจะปิ้ง ปลาแซ่บๆ <coughs> ใส่เกลือหลายๆครับ เอ้า ไก่ตัวไหนน้อมาไข่อยู่นี่พี่น้อง <laughs> ไก่อยู่มุมใหม่นี่ โอ้ตายเนาะ มาไข่อย่างน้อยอยู่นี่เนาะ สามสี่หน่วยนะครับ ครับผมอัน ลอยครับ อืม ครับ โอ้กล่องดากใส่กล่องแล้วพี่น้องเอ้ยไปดินี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไฟเป็นท่านแล้วไปดินี่ เอา โอ้ยเกลือจังหน่อยนึงครับปลาเฮา พี่น้อง เอ๊เกลือครับปิ้งครับ บ่ได้ตัดไม้ไผ่มาพี่น้อง ลืม ว่าที่เฮ็ดบานๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอกครับนิดหน่อยเนาะ นะครับ กี้แบบ อินดี้อินดี้เอาอันกี้แบบ <laughs> อยู่ในเมืองอะนะ
อืม
<laughs> กี้ป่าในเมือง กี้ป่าในเมืองเอาแบบ เนี่ยอืม ผม นี่ อึ๊บอืมอืม อืม ตามหาปลาสุกพี่น้องเออมาที่นี่เดี๋ยว ตำหุ้งครับ นี่ครับผม บรรยากาศครับโอ้ยแบบจี้ป่าครับผม จี้ป่าแบบ ปลาตะเพียนเนาะ น้องเอ้ย บ่ต้อง มีอย่างมากมายครับ จี้แบบทำบ่แม่นธรรมศาสตร์ดอกเพราะว่ามันบ่ธรรมศาสตร์อยู่แล้ว ธรรมศาสตร์มันต้องใส่ไม้ไผ่ดิ เรียวๆครับเรียวๆ นะครับให้มันสุกไปทีละฝั่ง พริกพริกพริก นี่ ซื้อมาให้
อีเว้าคือนะ
ซื้อมาให้หลานเนี่ยนะกิน
อันนั้นมาอัน ข้าเจ้าสิบ่ว่าเฮาบ่ว่ากินแต่เหล้าบ่สร้างเวียกสร้างงานเขาเจ้าสิบ่ว่าเฮาบ่
ให้บ่ได้เด้ผมมีไปกล้าเว้าให้เฮาดอก
แม่นบ่
บ่าวแอวเนาะ
แม่นบ่
อืม เนาะเอ้ย
ฮ้อนมือ
หอนมือเนี่ย อืม
ข้าเจ้าเลยสิว่า เลขขีบอยู่ไส
ผม
ก็ฟังแต่ว่าแบบบ้านๆติ
น้องเอ้ย บ่าวแอว ครับโอ้เรียวๆครับ นี่นี่ มาเฮ็ดหยังไรครับ เบิ่งนั่งเบิ่งคลิปอยู่เนี่ยแหละ <laughs> ต้องตัดต่อยังครับ ตัดปักฮุงแบบ เรียวๆครับ ผม นี่ ครับพี่น้อง โอ้แบบ
โดดออกใช่ไหม
ครับปลาปิ้งปลาครับ รายการนี้ดีเลยครับ ในบ้านครับ กับตำบักหุ่งพี่น้องแล้ว จังน้อยสิตำบักหุ่งครับ ไปพี่น้องมาที่นี่นะครับ ตำหุ่งตัวบัดที่นี่ครับซ้ำถาปลาซุกนะครับพี่น้อง ครับตำหุ่งตำหุ่งครับ เดี๋ยว เราเอาสิตำหุ่งแซ่บๆนะครับสู้กินครับผม อ่ะ ครับ ครับตำหุ่งเดี๋ยวตำหุ่งแซ่บๆสู้กินครับพี่น้อง อันดับแรกครับผม นะครับ ผม ตำหุ่งผมมักต้องใส่กระเทียมด้วยครับมันจังสิหอมแซ่บครับผม ครับ บักพริกครับผม ลงไป ผมกินรสจัดกันหน่อยนึงครับ ครับ
เอ
ใส่สัก้
ย
สอง สี่หกเจ็ด ใส่สักแปดลูกครับ อีกสักแปดหน่วยครับผม ลงจักหน่อยนึงนะครับ ตำ ผม นี่ ลอยครับ พริกแหลกแล้วครับมาที่นี่ ขั้นปรุงนะครับ อันดับแรกอะ ผงชูรสครับผม ผงนัวครับ ใส่ลายแซบลายเขาเอิ้น ครับลายแซบลาย ครับต้องนอนลงละลืมอุ้ยตาย พี่น้อง ครับ อันนี้ ตั้งหน่อยหนึ่งด้วยครับเด้อ นะครับ <coughs> บาดบักเขือเลียนครับพี่น้อง
บ้านเฮาก็บ่เครียดๆล่ะครับติ
ใส่เข้าไป
มันมันอูดนี่ดอกอูดคนตัวนี้อูดอูดเจ้าของอืม
อืม เอาบรรยากาศครับพี่น้องเลย ครับ เกียเกียไปโขกเกียเกียหน่อยนึงครับผมมะเขือเลียนครับบ้านข่อยเอิ้นมะเขือเคียครับพี่น้อง อืม โอเค อันนี้มันออกนะครับเนาะอึ๊บ นาวครับผม ใส่บักนาวลงไป อึ๊บ อืม ผมหมักแบบ เปรี้ยวหวานเลยครับ อืม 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 อืม
สิมาขี่เฮ็ดหยังล่ะเนาะ
ครับผม
ขี่บ่ตีช่วยกันมาขี่
ใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่งครับผมมักแบบ เปรี้ยวหวานครับ ปลาร้าฟ้าแดง นะครับ ลงไป <coughs> น้ำปลา ครับ อืม ใส่หน่อยนึงครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะกอกไม่ใช่พี่น้อง ครับ ครับ คักเป็นตาหน่ายครับบาทที่นี่ ครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บนายครับ บักฮุงครับ อืม โอ้ ครับอันควนไฟอูดเจ้าของครับดังไฟอูดเจ้าของพี่น้องเอ้ย ครับผม มือครับผม เรียบร้อยครับมื่อนี้ ตำฮุง ตำฮุงบ่าวแอ้วครับผมนะครับ ไปก็เสร็จแล้วครับเก็บของนะครับเก็บขยงขยะเอาออกไป ครับเก็บพวกอันนี้ ครับ ประถานมากพี่น้อง นะครับ ประถานมากครับประถานมากครับ เสียงออกไปข้างหลังครับไปข้างหลัง ครับ ขวมเบ็บ ครับ น้องเอ้ย คักขนาดครับพี่น้อง หอมเป็นตะไน อัน ยังก็หนังไก่ทอดครับพี่น้อง อือหือ ครับผมเดี๋ยวรอปากครับแป๊บนึง ปลาร่อนซุกครับอ๋อครับพี่น้องมาดินี่ ปิ้งปลากระซุกแล้วครับผม เนาะนี่ ครับผม <coughs> บาทที่นี่ครับ ตำฮงครับ ผักปิ้งปลาครับเออ กับเขาครับผม พี่น้องเอ้ยเอาก้อนสี อันนี้ครับ เอาสว่างสว่างจังหน่อยนะครับผม สว่างครับพี่น้อง <coughs> น้ำเนี่ย เขาครับ ครับ อืม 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 ปลา เนาะ อืม ปลากระซุกกำลังพอดีครับ <coughs> อืม ปลาตะเพียน อย่างนี้ กลางกระไร อืม ครับ มาครับมากินของกัน อืม เลย ครับ ข้าวเหนียวครับอืมครับเงา ครับครับพี่น้องเอา เอา <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวแอลกะ สวัสดีครับ